สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 แล้วก็ผู้ปกครอง ทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องกันแล้วนะครับ ในเรื่อง โรคควรรู้ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับโรคก่อน โรคนะครับ เมื่อเป็นโรคเนี่ย จะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติ นะครับ และจะแสดงอาการออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น เป็นไข้ ปวดหัว ตัวร้อน ปวดเมื่อย ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของโรคเพราะว่าเมื่อร่างกายของเราเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย ไม่เหมือนเดิม นะครับ ส่วนอาการต่างๆเนี่ย ก็เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับ ก็ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น โรคนะครับก็จะแบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับก็คือโรคติดต่อกับโรคไม่ติดต่อ นะครับโรคติดต่อเนี่ย คือโรคที่ต้องมีพาหะ นะครับ อาจจะเป็นพวก ไวรัสแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆนะครับ จะติดต่อจากคนสู่คนหรือ สัตว์สู่คนก็ได้ อาจจะติดต่อทางการ จามไอ การสัมผัส นะครับ หรืออาจจะเป็นสัตว์สู่คนเช่นจากยุงลายสู่คน นะครับโรคติดต่อเนี่ยก็อย่างเช่น โรคไข้เลือดออก นะครับ ซึ่งก็ติดต่อจากยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรค หรือโรคไข้หวัดต่างๆก็จากคนสู่คน นะครับ ติดต่อโดยการไอจามใส่กันนะครับ ต่อมาก็คือโรคไม่ติดต่อนะครับ โรคไม่ติดต่อเนี่ยเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของอวัยวะ หรือการเสื่อมของอวัยวะนะครับ ทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาแต่โรคพวกนี้จะไม่ติดต่อกัน นะครับหรือการดำรงชีวิตที่ ไม่ดี นะครับ ผิดหลักการเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคพวกนี้ได้เช่น โรคหัวใจโรคความดันหรือว่าโรคเบาหวาน แต่เดี๋ยวจะขอเล่านะครับ เหตุการณ์โรคระบาดในอดีตนะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ มีโรคกาฬโรค กาฬโรคเนี่ย ทำให้ผู้คนเนี่ยเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับเกิดจากแบคทีเรียในตัวหนู กาฬโรคเนี่ย มีผู้เสียชีวิตนับร้อยล้านคนนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่พบ โรคกาฬโรคแล้วเพราะว่าด้วยวิทยาการทางการแพทย์ นะครับที่สามารถ กำจัดโรคนี้ให้หายไป นะครับ ต่อมานะครับก็คือโรคไข้ทรพิษนะครับเกิดจากเชื้อไวรัสวาริโอลาไมเนอร์ซึ่งฆ่าชีวิตคนบนโลกใบนี้ไปถึง350ล้านคนนะครับแต่ต่อมาเนี่ยได้คิดค้นวัคซีนนะครับทำให้โรคชนิดนี้เนี่ยหายไป นะครับ การแพร่กระจายของโรคนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือการแพร่กระจายโดยทางตรง การแพร่กระจายโดยทางตรงเนี่ยจะไม่มีพาหะนำโรค นะครับ จะแพร่กระจายจากคนสู่คนโดยทันที นะครับ การสัมผัส เช่นการสัมผัสที่ผิวหนังของผู้ป่วยเนี่ยในคนที่เป็นโรคกากโรคเกลื้อนโรคอีสุกอีใสเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่สัมผัสเนี่ยติด หรือการไปสัมผัสเชื้อโรคต่างๆนะครับ ก็จะเกิดเป็นโรคพวกบาดทะยักพยาธิ นะครับ หรือการสัมผัส น้ำลาย น้ำมูกนะครับ การไอการจามใส่กันนะครับ เช่นพวกโรคไข้หวัด ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ผู้สัมผัสเนี่ยติดโรคนั้นมานะครับ งานให้ทำลงสมุดนะครับ ให้นักเรียนเขียนอธิบายการแพร่กระจายของโรคโดยทางตรง และบอกโรคที่แพร่กระจายโดยทางตรงมา 5 โรคนะครับ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย